ขวัญใจมันลายผมไม่กลัวหรอกอะขวัญใจมันลายแต่ผมไม่กลัวหรอกด่าหน่อยนะอีช็อกกะรี
เฮ้ย
เห็นไหม
เมื่อกี้เนี่ย
มึงโดนลูกพี่กูเข้าแล้วไงฮะ
แกทำอะไรเนี่ย
โอ้ เฮ้
วันนี้แหละ มึงเจอดีกูแน่ถึงทีกูบ้างแล้ว
มาเลยไอ้ตาตีไอ้ตาตี
นี่นะครับ
โอ๊ย
สันติก็ต้องแก้แค้น
โอ๊ยอะไรวะ
โอ้เฮ้
มึงอะไรของมึงเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ยอมกันเลยครับโอ้โห
โอ้โห ตอนเล่าไม่เห็นบอกอย่าง
เฮ้ยปิช
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยจับเลย
มึงอะไรของมึงเนี่ย
สู้ครับโอ้
มัน
ตี
เตะ
โดนทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เตะขวา เข่าซ้ายเข่าขวา
โอ้โหโอ้โหแบกฮัก
ยกทุบครับเออหมุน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 เต้วเต้วเต้ว
โอ้ย โอ้ ย เฮ้ย
เฮ้ยไป
เออ เออตายคู่เรียบร้อย อ๋อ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 
โอ้
เจอควงสว่านเข้าไปเวียนหัวด้วยดิ
เขาไม่ได้เล่ากูแบบนี้เลย เขาบอกให้มึงไล่แทงกู มึงทำอะไรกูอีกแล้ว
สมน้ำหน้ามึง มึงไม่ได้ดูคลิปวิดีโอที่เขาส่งให้ไง
หมายความว่ายังไงกันนี่
วันนี้ กูต้องล้างแค้นให้ได้
เฮ้ย
อีดอกบัวตูม
มาเลยไอ้ตาตี
เอาเลยครับคู่นี้
เอาอีกเหรอ
มวยมันวันเสาร์ต้องยอมแพ้ อ้าวเย้ ลิเกตีกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตีเข่าเข้าซ้ายเข้าซ้าย
โอ๊ยโอ้ย
ขึ้นเข่าครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นำขบวนต้องยกนิ้วให้
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว โอ้ยเรื่องของมึงวะเนี่ย
เฮ้ยหยุด
ไป โอ้ย
หยุด
หยุดนานแล้ว โอ้ โอ้ยมึง มึงใจเย็นๆแม่มึงอยู่นะ
มึงฆ่าแม่กู
กูรู้ แต่มึงไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้ โอ้ย กูเป็นเพื่อนแควนมึงแต่มึงมึงอย่างนี้กับกูไม่ได้ เออเออเออ
ทำไม
ปล่อยกูไปเถอะ
กูไม่ปล่อย
กูกลัวแล้ว
กูไม่ปล่อย
กูกลัวแล้วกูบอกกูกลัวแล้ว
กูไม่ปล่อยโอ๊ย โอ๊ย
โอ้โห
โอ้ย
นี่ขนาดกลัวนะเนี่ย
กูจะฆ่ามึง
เฮ้ย สันติต้องเอาชีวิตบัวตูมให้ได้ครับเพราะเป็นคนที่ฆ่าแม่ของตัวเอง อ้าวเฮ้ย้อนกลับ